ของสิ่งนี้ มาได้อย่างไร
ข้านำไปฝังไว้เองเจ้า สิ่งนี้คือพระอบมังคลา สิ่งมงคลภายใน จะแก้อาถรรพ์ที่ดารารายทำไว้ต่อทุกคนในบ้านหลังนี้เจ้า
ไม่จริงนะเจ้า เจ้าพี่
สิ่งมงคลเหรอ งั้นจงดู
ฝังรูปฝังรอย ไม่ใช่ ข้าเจ้าไม่ได้ทำ ดาราราย เจ้าสับเปลี่ยนของมาใส่ความข้าเช่นนั้นหรือ
ไม่จริงเจ้า เรื่องทั้งหมด เจ้าพี่เข้าใจผิดหมด
ใช่ ข้าเข้าใจผิด เข้าใจว่าเจ้า ยังมีเยื่อใยกับข้า คิดว่าเจ้ายังเป็นพี่น้องกับข้า ข้าเข้าใจว่าเจ้ายังมีธรรมหลงเหลืออยู่ เข้าใจว่าเจ้ายังมีสำนึกอยู่บ้าง
เจ้าพี่
ข้ามันโง่งมเอง ที่คิดว่าเจ้ายังมีเยื่อใย แต่เจ้าก็กล้าทวนคำสาบานของเจ้า
เจ้าพี่
ข้าไม่อยากฟังเจ้าแล้วดาราราย
นางแม่มดเลิกแสแสร้งแกล้งทำเป็นคนดีเสียที เจ้าคุณพ่อเกิดเรื่องร้ายกาจขนาดนี้ขึ้นจะทำเช่นใดเจ้าคะ
เจ้าเทพ เจ้าจะว่าอย่างไร
ลูกไม่รู้จะพูดเช่นไรแล้วเจ้าคุณพ่อ เพราะลูกเอง ก็ดูเหมือนว่าเป็นคนทำให้เรื่องเลวร้ายทั้งหมดมันเกิดขึ้น
คุณพี่ คุณแม่ตายทั้งคนนะเจ้าคะ แล้วไหนยังอีนวลอีก ทั้งหมดเป็นฝีมือมันทั้งนั้น
เรื่องนวล ข้าพลั้งมือทำร้ายจริง แต่ข้าไม่ได้ผลักคุณหญิงจริงๆนะเจ้า พี่เทพ พี่เทพเชื่อข้าเถิด
จริงเจ้า สิ่งที่เจ้าพี่พูดเป็นเรื่องจริงเจ้า
เจ้าไม่ต้องมามารยาเสแสร้งเข้าข้างข้า เจ้ามันคือนางงูพิษ
หยุดเดี๋ยวนี้ พวกเอ็ง กุมตัวเจ้านางยอดล่าไว้
ได้โปรดเถิดเจ้าคุณพ่อ
ข้าสั่งให้กุมตัวเจ้านางยอดล่าไว้
ไม่ ข้าไม่ยอม
เจ้านาง เห็นแก่พี่เถิด
ใช่เจ้าพี่ เห็นแก่พี่เทพเถิด
เห็นแก่พี่เทพเหรอ แล้วพี่เทพแล้ว พี่เทพเคยเห็นแก่ข้าบ้างหรือไม่ ข้าถูกใส่ความ ข้าถูกแย่งชิง ข้าถูกทำร้ายขนาดนี้ ข้าไม่ยอมทำยังไงข้าก็ไม่ยอม
เจ้าพี่ เจ้าพี่ ท่านฟังแต่คำลวง จนแยกผิดแยกถูกมิได้แล้ว
เจ้าเรา เจ้าถูกส่วนข้าผิดเช่นนั้นหรือ
ใช่ เจ้าพี่ เพราะท่านเลือกจะเชื่อ แต่สิ่งที่ท่านอยากเชื่อเท่านั้น
ได้เลย ได้เลย
ยินยอมเถิดเจ้านาง
พี่เทพ
ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง เพื่อเธอได้ยินแล้วเธอจะซาบซึ้งใจ คนทางนี้เขาเหน็บหนาว ได้ยินไหม